สวัสดีครับ วันนี้จะมา มีเทคนิค ในการเปลี่ยนดอกสว่านนะครับ ของยี่ห้อบอนชินะครับ นี่นะครับ ดอกสว่านไฟฟ้าด้านในกล่องก็จะมี อุปกรณ์ของมันอยู่แล้ว วิธีเปลี่ยนนะครับก็คือ เราหยิบดอกสว่านมานะครับ ทีนี้ที่เครื่องมันจะมี ซ้ายกับขวาใช่ไหมครับ ก็คือเลื่อนให้มันหมุนไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ก็คือขันเข้าขันออกนะครับ อันนี้คือหมุนไปทางนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดอันเนี้ย ก็จะหมุนมาทางนี้ ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ สังเกตตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันจะมีลูก ลูกดอกเอ่อ สว่านนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นพวกตัวเลขอย่างนี้จะเป็นพวก เอ่อแรงหมุนของมันนะครับ แรงท้องของมัน ก็ระดับก็แล้วแต่เรียงจากหนึ่ง มาจนถึงยี่สิบห้าครับ ก็คือหมุนมาที่ลูกลูกดอกนะครับ แล้วก็ สังเกตตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านใน เราต้องจับไอ้มันจะมีสองข้อนะครับ ข้อในข้อนอก จับข้อนอกไว้ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่หมุน แล้วก็จะมีน็อตด้านในตรงนี้ มันจะชิดขึ้นครับ แต่ถ้าเรากดอีกฝั่งหนึ่ง เราจับตรงนี้ มันก็จะกางออกครับ โอเค ทีนี้เรากดฝั่งให้มันกางออกก่อน ทีนี้เราก็ใส่ดอกอย่างนี้ กดให้มันหมุนไปอีกด้านนึงครับ ทีนี้ไอ้สามจุดด้านหน้ามันก็จะบีบไอ้ตัวสว่านเรานะครับ ก็ จับจับให้มันตรงนี้ครับ ให้มันแน่นๆ เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม